เปิดเทอมวันแรกนะคะ ก็ <laughs> วันนี้เด็กก็อาจจะมีร้องไห้งอแงกันบ้างนะคะ แต่หลังจากที่ผู้ปกครองกลับไปนะคะ เด็กก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ ไม่มีใครร้องแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็วางใจได้เนาะ เวลามาส่งลูกนะคะ รีบจัดแจงแล้วก็ ออกกลับไปได้เลยนะคะ ถ้าอยู่นานๆ เดี๋ยวเด็กจะไม่อยากให้กลับ และจะมีการร้องไห้กันเกิดขึ้นนะคะ วางใจในครูบีมนะคะ เดี๋ยวครูบีมจะดูแลให้เนาะ เสร็จแล้วใช่ไหม ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ยังเหลือตรงนี้อีก นี่ อันแรกเนี่ย อันแรก ไปทำให้เสร็จก่อนเนาะ เสร็จแล้วเหรอกึ๊ด
เดียวแล้วดู ดูแล้วไปเดียวมา แล้วก็
วันนี้นะคะ เปิดเทอมวันแรกนะคะ สนุกไหมคะ อนุบาล 2/2 สนุกไหมคะ ครูชื่ออะไรนะ ครูชื่อครูบีมนะคะ อะไรนะคะ ปวดฉี่เหรอ ไปฉี่ก่อน ไปฉี่ก่อน คะ ไหน ตรงไหนลูก เดี๋ยวครูไปหา หนูไม่ต้องมาลูก ครูไปหาเอง เขียน เขียนค่ะ เขียน เขียนแบบนี้ลงมาเลย จึ๊กจึ๊กจึ๊กเลย เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันหน่อย โอ้ สวยมากครับ เส้นนี้ก็ทำเหมือนกัน ดึงลงมา โอเค โอ้ เก่งมากเลย สวยมากค่ะ เขียนเลยค่ะ สวยที่สุดเลย ว้าว คนนี้ก็ทำได้ สวยด้วยนะคะ เด็กชายหน่อแสง ใช่ค่ะ ทำอีก ทำให้เสร็จทีละหน้า สวยค่ะ สวยมากเลย โอ้ กึ๊ดทำงานไวมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้อมรรัตน์ย้ายไปเรียนห้องนี้แล้วเนาะ
เมื่อกี้เขาแม่เขามาฝากว่าร้องไห้หรือเปล่า แล้วก็เลยมาดู อยู่ห้องอะไรไม่รู้อะ ชื่ออะไรไม่รู้อะ
ชื่ออะไรอะ นามสกุลอะไรคะ
เอโน่
คนนี้เหรอ หายไปแล้ว ร้องนิดนึง
อ๋อ คนนี้ใช่ไหม
โอ้ เปิดอีกหน้าหนึ่งค่ะ อีกหน้าหนึ่ง โอ้ เสร็จทั้งสองหน้าแล้วเหรอ ทำไมเก่งอย่างนี้คะ โอเค แป๊บหนึ่งนะกึ๊ด ของผมยังเหลือตรงนี้ ตึก ตึก ตึก
ไม่ใช่คนนี้ อีกคนนึงอะ อยู่ห้องนั้นเหรอ
น่าจะหรือเปล่า
อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้ ตอนนี้มีคนเสร็จหนึ่งคน โอ้ คนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว ทำตรงนี้ด้วยนะครับ เด็กชายสารัตน์นะครับ โอ้
แล้วแม่จะมารับ
ยัง เดี๋ยวใครทำเสร็จแล้วอีกสักพักหนึ่งเราจะได้กินข้าวค่ะ
ก็จะได้กลับบ้านแล้ว
ใช่ ถ้าเรากินข้าวเสร็จเราจะได้ซื้อขนม ซื้อขนมเสร็จเราก็จะได้เล่น ครูมีของเล่นเยอะแยะเลย ไม่เล่นสนามวันนี้ครูมีของเล่นให้ในห้องนี่แหละ
ครูคะเสร็จแล้ว
หนูชื่ออะไรลูก ธัญพรนวลศรีเก่งมากเลยค่ะ พี่สาวหนูก็ ขึ้นป.1แล้วใช่ไหม เก่งเลย เก่งมากเลย พี่สาวหนูก็เรียนกับครูนี่แหละ
พอดีกลัวแม่เขามา
เก่งมากเลยครับ อีกหน้าหนึ่งล่ะ เสร็จหรือยัง อ๋อทำหน้านี้ด้วย เก่งมากเลย โอเค ทำเลย ค่ะ โอ้เยี่ยมเลยค่ะ ทำหน้านี้ให้เสร็จเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำอีกหน้าหนึ่ง เยี่ยมเลยค่ะ ไม่เป็นไรลูก ค่อยๆเขียนไป มีทักษะการใช้ไม้บรรทัดด้วยนะคะ ใครเสร็จแล้ว อ๋อ เขียนต่อให้เสร็จเลยลูก เขียนต่อให้เสร็จเลยค่ะ โอเค อีกด้านหนึ่งล่ะ โอ้ ทำนี่ด้วยนะคะ กวินนะคะ กวิน มาครูสอนจับดินสอเนาะ ฉัตรชัยมงคล อ่ะใช่ จับดินสอดีๆครับ จับแบบนี้
บอกแล้วว่าครูรัก
ถูกต้อง ถูกต้อง เดี๋ยวเอาเข้าอีกหน่อยนึง เอาเข้าอีก จากนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ เราเริ่มแป๊บนึง อ่ะ เราไปเริ่มตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ครับ ดึงลงมา ดึงลงมาแบบนี้
ดึงมา
โอเคไหม
โอเค
โอเค ทำเองได้ไหม ได้ ได้ อ่ะ ทำตรงนี้เลยครับ เสร็จหรือยัง อีกด้านหนึ่ง ว้าว อ่ะ ทำหน้านี้ด้วยครับ สนุกไหมคะ วันพรุ่งนี้ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ ใครร้องไห้ ครูบีมจะ โอ้ดูเพื่อนอีกคนยังร้องไห้อยู่เลย
ดิ
อะไรนะ ยังไม่ต้องเล่นค่ะ ทำงานให้เสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เราจะเป็นคนเก่ง เราจะไม่ร้องไห้แล้วนะคะ มาถึงเรารู้จักโต๊ะของเราแล้ว เรารู้จักที่วางรองเท้าของเราแล้ว เรารู้จักที่เรายืนหน้าเสาธงแล้วใช่ไหม ใครเป็นรูปอะไรจำด้วยนะคะ รูปไก่ รูปงู รูปลิง รูปปลา รูปกบ รูปกระรอกนะคะจำด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงโรงเรียนต้องสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณครูด้วยนะ เยี่ยมเลย เก่งมากเลยครับ สวยมากเลย ต่อไปทำอีกหน้าหนึ่ง โอเค
ครู อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็เอาไม่ไปนี่เหรอ
ใช่
อุ้ย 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 อุ้ย
ต่อไป ลองเอาวางกระดาษแบบนี้เนาะ โอเค ทำไปเลย
มาได้แล้ว
ค่ะ โอ้ เก่งมากเลย อีกหน้าหนึ่งเสร็จหรือยัง ไม่เสร็จเตื้อทำก่อน เสร็จแล้วเหรอครับ โอ้ เก่งมากเลย อีกด้านหนึ่งเสร็จหรือยัง อันนี้ก็เสร็จแล้วด้วยนะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อแสงเมือง เด็กชายแสงเมือง
ครูก็ไปนี่เหรอ ครู
ผลงานเด็กชายแสงเมืองนะคะ เปิดเทอมวันแรกอนุบาล 2/2 เก่งมากเลยค่ะลูก ปริ้นใบงานนะคะ กลับหัวกลับหางเนาะ ไม่เป็นไร